Hello, everyone. We are so excited to invite you to our Radiate Seminar.
สวัสดีพี่น้องทุกคนนะครับเรารู้สึกตื่นเต้นและดีใจเป็นอย่างยิ่งที่จะมีโอกาสได้เชื้อเชิญทุกๆท่านให้เข้ามาร่วมในงานสัมมนากระจ่าง
Which will be on the 4th of May in Bangkok.
ซึ่งเราจะจัดขึ้นที่กรุงเทพนะครับในวันที่ 4 พฤษภาคมนี้
It'll be a powerful time in the presence of God and in the Word of God.
จะเป็นช่วงเวลาที่ทรงพลังมากๆที่เราจะได้เข้ามาอยู่ในถ้อยคำของพระเจ้าและการทรงสถิตของพระองค์
Our slogan for this seminar is see with your heart to see with your eyes.
สโลแกนสำหรับงานสัมมนาในครั้งนี้ก็คือการเห็นด้วยใจเพื่อจะเห็นด้วยตา
In this seminar, we will receive a heart revelation of all that Jesus has done for us.
ในงานสัมมนาครั้งนี้เราจะได้รับการเปิดเผยสำแดงจากภายในใจของเราเกี่ยวกับทุกอย่างเลยที่พระเยซูคริสต์ได้ทรงจัดเตรียมไว้ให้เรา
And as our heart faith comes alive,
และเมื่อความเชื่อที่อยู่ในใจของเรานั้นกลับมีชีวิตขึ้นมาใหม่
we will be able to take possession of what belongs to us in Christ.
ก็จะทำให้เราสามารถยึดครองเอาทรัพย์สินทรัพย์สมบัติทุกอย่างเลยที่เป็นของเราในพระเยซู คริสต์
And then we will see with our eyes
แล้ววันหนึ่งเราก็จะได้เห็นด้วยตาของเรา
the manifestations of these realities.
ความเป็นจริงที่สำเร็จเรียบร้อยแล้วได้ปรากฏออกมาสู่โลกภายนอก
So you don't want to miss this seminar.
รับประกันเลยว่าอย่าพลาดงานสัมมนาในครั้งนี้เด็ดขาด
It'll also be a wonderful opportunity for us to see you face to face.
แล้วก็จะเป็นโอกาสที่ดีสำหรับเราด้วยนะครับที่จะมีโอกาสเจอกับทุกๆคน
So register today.
ยังไงลงทะเบียนตั้งแต่วันนี้ได้เลย
Invite your loved ones.
อย่าลืมที่จะชวนคนที่คุณรู้จักและคนที่คุณรักมา ด้วย
And we will have a life transforming time together.
แล้วเราจะได้มีช่วงเวลาที่ทรงพลังเป็นช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงชีวิตร่วมกัน
So we hope to see you there.
ก็หวังว่าจะเจอทุกคนที่นั่นนะครับ
God bless you.
ขอพระเจ้าอวยพรครับ